ป้าพี่น้อง
ข้าวที่ช่องลุงมาทำนะ
พี่น้อง หน้าเขาเจ้าหวานเขาเจ้าหย่อน เริ่มเขียวงามแล้วทุกคน เริ่มเขียวงามแล้ว เริ่มเขียวงามเลยค่ะเนี่ยไปทางนั้นเห็นซึม เจ้าคงดำแล้ว ไปทุกคน เขาก็สิ มา จอบเบิ่งกะห้าแล้วทุกคนเด้อ จอบเบิ่งกะห้า ว่า เป็นจังได
บาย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  มาหน้าพี่น้องเออพระเจ้าบังคับง่าย
หลังจากที่พากันไปบูเฮ็ดปวกหลาย มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งกะก่อนเด้อทุกคน เป็นบาน้ำเฮ็ดปวก มันดงมันป่า มันดงมันป่า ในทางไป
ของเราวางตรงนี้ตรงนี้ ก็วางกับจ่า
แดดแดด เอาเฮ็ดปวกจังไหม พี่น้องเขาเจ้ากำลังดำหน้าและทางนั้น หน้าสะคง เรากำลังดำหน้าและเด็กทุกคนทุกคน ทางนั้น อันนี้เขาจะหยอดเอาให้ทุกคน
ดำจักมือแล้ว กายังอันนี้อยู่กาบ่ได้หรอกพ่อ
อีกสองสามมือ
กายังน้อยอยู่ ถ้าละพ่ออันลก
ตัวมันใหญ่จังเลยเบิ่งพี่น้องหน้าสะคงดำแหละ ทางนั้น พี่น้องอันเด็ก
เออเพิ่นเอาหน่อยตู่
ดำเลยได้พี่น้องทางนี้เดี๋ยวหน้าสะคงก็ดำแล้ว หน้าเฮาก็อีกสองสามมือสองสามมือ ให้ทุกคน อันนี้ของสิบสอนจากกระดำนะ ฝั่งนั้น จะหางพญานาค สู่ อุ้มเป็นลูกเนาะหางพญานาค หางพญานาคฟ้าไม่เรื่องมาหอนนะ
แล้วพอตัวมันถือของมาแล้ว หน้าเตอะ โอ้มาสูงงานท่านนี้
พี่น้องตอนนี้สดีบก็มาฮอดหน้าเลยเด้อทุกคนเด้อ กะเฮาก็เลิกยาวแล้ว
อันบ่นาวดีบ่ม่วงนี่
สดีมโบหมักม่วงลืมเอาออกจากท้องยาง แม่เรื่องว่ะ
ให้อยู่บ่ตัวนี้ที่นะ
พี่น้อง เฮาบ่มาสองสามมื้อมันก็ยังต่างมื้อนั้นแฮ่งจะสั่น
มาดูดน้ำใส่ มันทุก
เออ พี่น้องนี่ มันยังอีกสี่ห้ามื้อพุ่นเอานี้ก็มันขาด ก็สิดำ พี่น้องแนม กะนาสดีมเด้อนี่เด้อ กะนาเฮาเองนะเฮาเอง
เดี๋ยวว่าบ่บานดอกสิเฮ็ดแต่หัวปีก้อนหมู่เพิ่นว่า <laughs> ยินบ่ ฮะ เพิ่นดำหน้าแต่หัวปีแล้วเพิ่น ดำก่อนเงียเหลืองเนาะ จุข่อยก็สิออกมานี่แหละวันพฤหัสนี่แหละ วันเสาร์วันอาทิตย์สิลกกะวันอันดำวันอาทิตย์นะ ได้ทราบกว่ามือก็ดำเนาะ บ่คงกะเจ้าทราบกว่ามือบ่ เออ บ่ แน่ก็ยังเหิมวันที่แปดพุ่นเนาะ แน่ เจ้าก็ทราบกว่ามือนึงข่อยก็สิเศร้าหามือนะข่อยกาเบิ่งนี่ ดำโลดแหละอีดีมว่าสิหามันฮ้อนเดือนเพียงคักแท้เพิ่นว่า
สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ออกมาหนาแล้วลงแท้
เป็นลมเด้อพี่น้องอ่า สิได้เอาดำหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องหน้าข้างๆเขาเจ้ากำลังดำแล้วเพราะว่าเขาจะเอากะก่อนเนาะกะเฮาออกมาเบิ่งบ่ทันละหญ้าทุกคนพอดีอีก สามสี่ มื้อพอดีเนาะพี่น้องก็สิได้ดำนะ หลังจากไปลุยปลาเฮ็ดบวกหลายจนหน้าแหลตาดำก็สิมาดำหน้าต่อ มื้อนี้ออกมาหน้าพอดีได้เมนูลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินตนแล้วเนาะ ลาบเทาสิลาบใส่ห้อยหน้านี่ไหมห้อยขี้กระต่าย เอาก็สิต้มห้อยถ้วยอ่ายก็ได้ทุกคนเด้อ ใส่บ่หลายเดี๋ยวต้มห้อยถ้วยอ่ายก่อน ใส่เกลือ หอยหน้าได้พี่น้องหอยขี้กระต่ายเลยทุกคนเลย ข้างหมอต้มหอยปาดนะ
งามดีเนาะ บ่มีขี้เหงื่อบ่
นี่จะเนาะเฮาก็เลือกค่ะ แต่ว่าบ่มีพอบ่หลายทอ <laughs> ที่จะพาเอาแล้วเท่าก็จะเอาน้ำเลิกๆแล้วเฮาก็เฮ็ดพิธีแบบสุกซะกันเด้อ
มีอยู่บ่ข้าวปวด ยังอยู่วะ
นั่งอยู่บ่
มันบ่มีขี้เหงื่อปานใดนะเด้อ
ป้าทุกคน พี่น้องเนี่ยเท่าที่มางานนะแม่เลยบรรยากาศกับร่มๆเหมือนคน ตอนนี้สิเลือกกินยาก็เด้อ เลือกกินยาแล้วก็สิเอาน้ำว่าอืม
ตายโลดปลาดุกนี่มันแซ่บ
แม่ จะหูบ่เท่ามาแต่บ้านไหนน่ะ
มึงว่า
บึงว่าบึงใจ น้องห้องเดียวได้ในงานปีนี้
ถอกน้ำใส่ดูมันนี่เห็นดอกขี้เหงื่อน่ะ
ว่าเอาขี้เหนียวใหญ่ออกไปกันนึง แต่นี่เขานำใจ
ป้าลมแรงแกงหางเลยว่ะ
ป้าทุกคนบรรยากาศดีมากเลย <laughs> บรรยากาศดีได้ตอนนั่งในเทียงค่ะเราไปดับน้ำ
เงาะหมางหัวเลยเนาะน้องจัก
เฮ็ดหัวยางดี ยางแล้ว
เฮ็ดหัวข้าวเดียว
พี่นากับเจ้าอยากอยากเฮ็ดหัวคุ้มเจ้าก็ นะ อยากเฮ็ดหัวคุ้มเจ้าก็เฮ็ดแต่ว่าปี ปีนี้ไม่คุ้มเลยค่ะวะ มันก็คุ้มคนละแบบเด้บ่ได้มาเผาหัว อืม ปกติขี้เหงื่อมันสิเป็นอันนี้เด้อคือเฮาเอานะ อันนี้มันบ่ค่อยมีลายแต่ว่าเฮาอัน ไว้อันนี้ได้
ตัดเดือนหน่อยดู
ถ้าขี้เหงื่อลายมันก็สิเห็นเป็นแผ่นแล้วนะ เนี่ย แบบนี้เนาะ ซื้อมาสิบพันได้พี่น้องหนึ่งหมื่นกีบบ่ฮอดยี่สิบบาท ถือกินได้ไหมเนาะ ลงไป เออเท่าเขาเจ้างามว่ะมันละลาย เลยมันสิคือเจ้าเอาเข้าค่ะ นี่ทุกคน อืม เคี้ยวคักๆว่ะ ขันเอาคักๆทุกคน นี่ เคี้ยวคักเลยนะ สิเตรียม ใส่หมากแข็งด้วยนี่ หมากแข็งได้ไหม ใส่ไรบ่ะ
บ่หลายพอดีหยำเปาะ
เบิ่งประเดี๋ยวสิเลือกเอาหมากอ่อนๆมาหน่อยทุกคน
อย่าเอามากหน่อยมั้ย
หมากแข็งหมากถั่ว ใส่หมากแขกนำเลยทุกคนเอ้ยมันนี่คือลมเย็นแถวว่าเป็นตะนอนเวท เป็นตะนอนเวนแท้ เตรียมเครื่องเคียงเด้อ เตรียมเครื่องเคียงไว้ หมากแข็งนะใส่เป็นหมากเลย มะแข็งนะใส่เป็นมากเลยจ้า
ต้องได้ลาบใส่หม้ออยู่แล้ว
หึ
ลาบใส่หม้อแล้วมันบ่พอแล้วล่ะ ถ้วยมันก็เหลือ
เราใส่หม้อเลยตักใส่ถ้วยก็ได้ เออ เตรียมล้างผักไว้ก่อน
ปาดหัวโลด
โอ้หูแหละผักบัวนะเอาตัวนี้ดีกว่า เขาล้างมาแหละ ผักบัวก็มาซีไข่สดิมล้างมาแหละเออ
หัวจะไข่ไว้ใส่ต้มปลาเนี่ย
ล้างมักทั่วแล้วกัน ชิซอยทุกคน ล้างมักทั่วแล้วก็จะซอยแล้วอืม เวลาอยู่ก็ต้องเสียดาย ซอย พี่น้องสดิบสิตัดเท่า เท่าตัดกันเลย
อย่าตัดยาวเลยเด้อ
<coughs> มีเรื่องใหญ่มันคาคอหน่อย
วิธีสั้นๆ อ่ะ ตัดไหนมันเป็นกวน ตัดให้เออ
แต่จริงมันก็ จิ้มหอยกันเด้อทุกคน จิ้มหอยค่อยอาย หาตรงที่เหงื่อเลย อย่างแล้วเลยทุกคน อ่ะใส่หม้อเลยก็ ก็ค่อยๆอาย เอาลึก เอาแต่หัวมัน หัวสำเนียนะพอดีกิน พอดีแซ่บ หอยหน้าหอยขีดกระต่ายบ้านเฮาทุกคนเอ้ย เกลือจักหน่อยเด้อทุกคน พี่น้องเครื่องเคียงเฮาก็เตรียมไว้เหียบหอยเด้อ นี่ มักถั่ว เท่า มักแข้งหัวสิไข่ หัวหอยโอเค เอาก็สิเอาปลาดุกใส่เลยเด้อเด้อ บ้าน
อ่ะ อ่ะพื้นไปทางใต้นะกลัว
ฟังมาเลยนะ
ระวัง เออเอาไว้อยู่ใต้
ป้าดหมอเฮากำลังพดพี่น้องปลาเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วเด้อ ปลาสีนี่เนาะปลาดุกนี่ ไปเอาสีเพิ่น นี่ทุกคน นะไข่ปลาดุกนะ
เอาไว้
ชิมกันได้ ไข่ปลาดุกทุกคน สวัสดีสิกินก่อน อืมอืม ครับ เขาสิเอา เนี่ยบัดจะเอาจะสิเป็น ไข่ครกด้วย บางคนมีกบก็ใส่กบก็ได้ทุกคน แต่ว่าเขามีปลา เอาปลา
นัวน้ำปลาแหละอ่ะ
ตำได้ปะนะ ต้มให้ละ นี่ มันก็สิกลายเป็น <laughs> เรายังสิเอาไปลวกอยู่เท่านะเราบ่ได้กินดิบ เท่าบ่ได้กินดิบเด้อทุกคนเด้อ หม้อพดแล้ว เอาเท่าลงไปเลย ไปลวกไปลวก หัวทุกคน แต่ก็สิพอ
ว่างหมอฮอด
มันยังอยาก หมักถั่วเฮาลงไปเลย เอาซอยไว้ ละ หมักแข้งแข้ง หัวสีไข่ หัวหอยจ้า หัวหอย ผักหอมทุกคน ผักหอมลงไปแล้ว อายิโนโมโตะสลาสลาชนะชนะบาซาบาซา เอาคั่ว แล้วก็ ใส่ พริกป่นลงไป
เรื่องใส่ไข่
ลาบเทาพี่น้องคนเครื่องให้เข้ากันเลย ข้าวคั่วหัวหอมหัวหอย ให้มันเข้ากันเลย จะแซ่บบอ ชิมดูกันเลย อืม
เป็นไง
อืม จาก
ฮะ
แล้วเด้อทุกคน บ้าทุกคนละเท่าละเท่า อืม อันนี้แบ่งมาให้ชุ่มพออยู่เฮือน ได้ไหมอันนี้แบ่งมาให้ชุ่ม บาปานชุ่มพออยู่เฮือนอันนี้สุดีบสิกินกับ ไม่เลืองเด้อ อ่าแม่ทาน ปาดไม่เลืองเห็ดทุกคน
จ้าพี่น้องนะ อืมมันปวดเลยพี่นี่เห็นปะ มันเด้อ อืม
อืม
อืมใช่ใช่ใช่ ร่มแห้งนะ สบายดี
สบายดี <laughs> สบายดี
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อนี้อาหารดี
นั่นก็คือ
ลาบ
เดี๋ยวแม่หัวหอยหน่อยไหม
ใส่หัวหอยพี่น้อง ใส่มือถือเนี่ย
อันเดี๋ยวแม่หัวหอยโอ้หอยนี่
ป้ามันเนี่ย โอ้ยแสบๆเด้อพี่น้อง
มาได้ทุกคนเด้อ
มาแข่งยำกบกบ
สลีมาหมักแขกนะหาหน่วยกิน
เด้อพี่น้องเนี่ยอู้แสบแสบได้ไหม ไงหน้าพี่น้อง ต้มพางพางสิได้ดำหน้าแล้ว อืม
คืออาจารย์ห้องมาจับ ห้อง ห้องมาห้องก็ อืมลมให้มันเย็นจ้ะ ตอนยังหน่อยนะ
แม่หัวหอยนี่พี่น้อง
อืมไม่เรื่องเห็นแล้วพี่น้อง
ปลาสองเลยเด้อพี่น้อง แม่นบ่สองน่ะโอ้ยไข่มัน
บอมันออกทาง กินเลย
ไข่มันพี่น้อง
อืม <laughs> ตอนยังหน่อยนะซาดีมบ่อยมากกินหมักแข็งอะว่ามันขมสงสัยพออายุหลายขึ้นนะทุกคนมันก็เลยบ่แสบเออ เนาะคนเฮาเนาะเปลี่ยนไปเนาะ พออายุหลายขึ้นนะ
อายุสังขารได้พี่น้อง
โอ้ยหันหลังหัวสามสิบเด้อ
สามสิบยังแจ๋วอยู่
อืมใช่ละหอด
นี่เรื่องยังว่าบ่เฒ่าปานใด หัวงอกขึ้น
อีกสองสามมือก็สิออกมาดำหน้าทุกคน เป็นได้ไหม
อืม
ใช่ใช่ปะ
ครับครับครับ
อืมค่ะค่ะคุณบัว ปนันยันน้ำบ่พอเขาคิดอยู่ว่าเขากาเรียกว่าพอดี แต่น้ำได้มันก็ตรงลวง
ครับครับครับ
อืม แม่หมอนเอาไว้ให้ชุ่มอืม ชุ่มบ่
อืม
อยากท้องเลยไหม อืม แบบทุกคน หน้าชุ่มดอกคงขางๆแล้วดำแบบมันเนี่ยดำว่าอันนี้ไหม
จะดำเป็นวันวันเลยพี่น้อง กลางทง คักๆนอนหน้าคักๆ
อืม ครับ ครับพี่น้อง ส่วนไลฟ์คลิปบ่ค่อยแจ้งเตือนพี่น้องเอ้ย ให้เขามากับคอมเมนต์ให้เขาดีมาเด้อ คอมเมนต์ยังก็ได้กดไลค์กดแชร์ ว่าคลิปต่อไปไม่สิได้แจ้งเตือนนะ ถามว่าถามมาเรียบบ่เฮ็ดอีหยังมีแต่เบิ่งอะพี่น้องมันก็สิคิดว่า
มันบ่นั่นเนาะ
เฮาบ่สนใจ
ต้องกดไลค์กดแชร์ พี่น้อง
คอมเมนต์
คอมเมนต์แหน่เด้อ
เรียกว่าหอย สวัสดีมามาแข็ง ตอนยังหน่อยว่ามันคม พออายุหลายเกิดมาว่าแสบ วันเป็นลมคมเป็นยา หามาสิมา อืม อืม แบบ อืม แบบ อืม อืม ต้องคือถ่ายทุกคน ไปพอกันคลิปหน้าเด้อ